โหวันนี้เราต้องตามกระแสหน่อยนะคะ หน้าผลไม้นะคะ ดูมะม่วงสิคะสวยมาก มะม่วงเสร็จก็เป็นข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวมะม่วงบวกกับข้าวเหนียวทุเรียนนะคะ น่าทานมาก
สวัสดีค่ะวันนี้เรามาพบกับช่องครอบครัวพาชิม
สวัสดีค่ะวัน ครอบครัวพาชิม โอเค วันนี้ครอบครัวพาชิมมีอะไรคะ
ข้าวเหนียวทุเรียนกับข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ
โอเค
ใครดูดีๆนะคะ
เนี่ยนะคะ ดูข้าวเหนียวทุเรียนกับข้าวเหนียวมะม่วง ช่วงนี้เป็นฤดูผลไม้ นี่หน้าตาน่ารับประทานไหมคะ แล้วเราก็มีมะม่วงด้วยนะ นี
ทุกคนดูดีๆนะคะ
่ดูนะคะ
อันนี้มันจะเหมือนทุเรียนนะในกล้อง แต่ว่ามันเป็นมะม่วงนะ
จะเป็นมะม่วงใช่ค่ะ ชอบมะม่วงกันนะคะ แต่ไอเดียก็อิ่มแล้วแหละ แต่พอเห็นแม่ทำคลิปแล้วบอกว่าหูยดอกไม้นี่ก็ไอเดียแต่งเองนะคะ
อยากกินดอกไม้
ก่อน ก่อนกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครอบครัวพาชิมหน่อยนะคะ รักและเอ็นดูครอบครัวพาชิมหน่อยค่ะ ครอบครัวพาชิมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ มาค่ะ มากินด้วยกันเลย
ขออนุญาตนะคะ
ลุยเลยไหม ได้ จะเอาช้อนหรือว่าอะไร แต่อันนี้ก็จะเป็น
เอาส้อม
เอ่อถั่วอะไรนะเขาเรียกถั่วเหลืองที่เขาคั่วเนาะเขาก็จะโรยโรยใช่
เราโรยอยู่แล้วไม่ใช่เหรอแม่
อันนี้ก็จะเป็นน้ำกะทิ นี่จ้ะ น้ำกะทิ
ตักให้เขาดูเลย
ใช่ น้ำกะทิราดเลย ราดข้าวเหนียว ใครชอบฉ่ำๆก็ใส่ไปเลยจ้า อืม กินได้เลยค่ะเดีย เดี๋ยวแม่จะทำเหมือนข้าวเหนียว ข้าวเหนียวไอ้นั่นดีกว่า
ข้าวเหนียวยังไง
เนี่ย อันนี้ไอเดียชิ้นนี้ไหมเอ่ย
เดี๋ยวเอาชิ้นเล็กอะ
ไอเดียชิ้นเล็กเหรอ
ใช่
มาค่ะ มากินข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวทุเรียนกับไอเดียกับแม่นะคะ แม่ผ่าเองนะคะ มันก็เลยไม่ค่อยสวย เนาะเดีย ผ่าทุเรียนไม่ค่อยเป็น ผ่าบ่เป็นเนาะค่ะ เฮาบ่แม่นลูกชาวสวน นี่ใส่ไปอย่างนี้เลย ทำเหมือนไอศครีมเลยค่ะ แล้วเราก็เนี่ย
ไอศครีม
เขาเรียกว่าไอศครีมอะไรนะ ไอศครีม
ไอศครีมข้าวเหนียวทุเรียน
เออกะกะอ่ะอืม อืม มันฉ่ำมาเรียง เลยโรย โรย
ลิปแม่
อืม อร่อยอร่อยอร่อย
อันนี้ลูกเล็กสุดเลยอะ
อืมเดี๋ยวลูกเล็กสุดๆวันนี้พี่กั๊ตไม่มานะคะ เพราะพี่กั๊ต ไม่ชอบทุเรียน
แต่แม่กับเดียวชอบ
อืม กินแล้วค่ะแม่มอบให้ไอเดียเลย
แม่ แม่ก็กินได้เพราะว่าเดี๋ยวก็
อืม
อิ่ม
อร่อยค่ะ อร่อยมาก ทุเรียนกำลังดีหวานหอม
นุ่มด้วย
หวาน หวานมันเนาะเดียเนาะ อืม ฟิน เพิ่นอิ่มเลยนะนี่ค่ะ เพิ่นอิ่มแล้วเพิ่นก็เลยแบบ กินอืดๆเพิ่นพาเพิ่นไปกินก๋วยเตี๋ยว
ใครได้ดูคลิปวันนี้จะรู้นะคะ
อืม พาเดียไปกินก๋วยเตี๋ยวมา เดียมีความรู้สึกแบบว่ายังอิ่มอยู่แต่ก็คือ นึกอยากกับแม่อยู่แต่ก็คือไม่อยากก็คือแบบ อยากนิดๆใช่ไหมคะลูก
เดี๋ยวก็อิ่ม
หรือว่ากลัวแม่กินหมด
ใช่ แต่อยากกินไง
<laughs>
อยากลองชิมดูแล้วก็อยากกินด้วย
อืม แบบ อืม ทุเรียนนุ่มๆ
ไม่กินแต่ข้าวเหนียว จิ้มกับอันนี้เหรอ
กินได้ กินน้ำก่อนนะคะ พักเบรก อันนี้มะม่วง มะม่วงค่ะ
หวานฉ่ำ
อื มหวานฉ่ำตึงใจ <laughs> ขออีกสักภู ขออีกสักภู อืม
อันนี้ไม่เน้นไม่เน้นมะม่วงนะแม่
อืม
เน้นแต่ทุเรียนอะแม่
แม่เน้นทุเรียน นี่
แม่แม่กี่ลูกละ
นี่ข้าวเหนียว
แม่ลูกที่เท่าไหร่อ่ะ
หืม
แม่ลูกที่เท่าไหร่
แม่หมดไปสามภูอะ
อะไรยังไม่หมดเลยอ่ะ
อืม อืม โอ้ ดูเม็ดค่ะเนื้อล้วนๆเห็นไหม แต่ทุเรียนมันมันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ แม่ปอกไม่ค่อยเป็นมันโดนมีดแม่มั่งอะไรมั่ง อืม ขอข้าวเหนียวเนาะ อื
เรียกว่าชีสแม่
ม อืม เรือเริ่มอิ่มแล้วนะ มันจะเล่นละ ดอกไม้งามน้ำนะดอกไม้งาม
แม่อิ่มแล้วอ่ะ
มันไม่อยู่ ฉันสวย
เดี๋ยวกลัวแม่จะกินดอกไม้
ทัดดอกไม้น้ำ มันจะได้เบิ่งสวยงาม อืม มันบ้าลูกเนี่ย บ่ไหวแล้วล่ะพอก่อน เดียวก็หมด
หมดไปพูนึงน่ารัก
เดี๋ยวเอาอีกไหม กินมะม่วงแก้เลี่ยนก่อน มะม่วงแก้เลี่ยนนะคะ
ขอโทษที่คนที่ไม่ได้ใช้มือนะกินมะม่วง
ใช่ ค่ะเนาะ ก็ขอโทษหน่อยนะคะสำหรับคนไม่ค่อยใช้มือก็จะหาว่าเรามูมามเนาะบางทีเราก็ถนัด ถนัดมือนั่นแหละ
เพราะว่า ถ้าเดี๋ยวจะใช้ช้อนกินมันแบบมันมีเม็ดเหรอแม่เดี๋ยวไม่รู้เดี๋ยวไม่ถนัดยังไงไม่รู้
อืม เดี๋ยว เอาไปเอาข้าวเหนียวมาลูก
ไม่ อิ่มแล้ว
ข้าวเหนียวก็อร่อยนะคะ
ถ้าเป็น
มัน ข้าวเหนียวมูน ดอกไม้ก็สวย
คนก็สวย
มันก็สวย ค่ะ ช่วงนี้ก็ ผู้ใดมี มะม่วงนะคะมะม่วงแถวบ้านเฮาก็สิหลายค่ะ
ขอน้ำหน่อย ขอน้ำหน่อย
เฮาก็มาเฮ็ดข้าวเหนียวมะม่วงลองกินเบิ่ง แซ่บนะคะแต่ก็นานๆทีเนาะ แม่ก็บ่แม่นสายแบบมักหวานปานใดนะคะนานๆทีถึงกินได้ แต่ทุเรียนเนี่ยก็มักอยู่ แต่ก็บ่ถึงกี่ขั้นกับแบบว่ากินหมดเป็นลูกจั่งซี้นะก็บ่หมดถ้าอย่างน้อยๆก็หลายสุดของแม่ก็คือสองพูถึงหรือสามพูคือนั่นคือกินแบบกินแล้วก็พักแล้วก็กลับมานานๆทีแล้วก็กลับมากินอีกจั่งซี้นะ เราจะให้กินทีเดียวหมดลูกเลยจั่งซี้กินบ่ได้ค่ะ
ไอเดียก็เพิ่งหมดไปภูหนึ่งก็อิ่มละ
อืม น่ะดอกไม้ก็ยังติดหูอยู่เด้ ค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าไผมัก ก็ซอยกดไลค์กดแชร์ให้ครอบครัวพาชิมแน่เนาะค่ะใครที่ชอบคลิป ข้าวเหนียวทุเรียนกับข้าวเหนียวมะม่วงก็กดให้แม่กับไอเดียหน่อยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปแต่ถ้าใครกดให้อยู่แล้วแชร์ให้อยู่แล้วเป็นเพื่อน เพจที่ดีที่สุดแม่ก็ขอขอบคุณมากนะทีนี้ค่ะ แต่ก็วันนี้แม่ไม่ค่อยไม่ค่อยว่างนะคะยุ่งหน่อยก็ไม่ค่อยได้ตอบคอมเมนต์นะคะเดี๋ยวแม่จะทยอยตอบคอมเมนต์ให้นะคะเดี๋ยวหลังจากทำคลิปเสร็จแม่จะไปตอบคอมเมนต์ช้าหน่อยแต่ก็ตอบนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายเอาดอกไม้